เมื่อพูดถึงหนังสือเนี่ยคุณมักจะนึกถึงกระดาษแล้วก็ตัวหนังสือที่ถูกบันทึกเอาไว้รวมเป็นเล่มใช่ไหมครับแน่นอนว่ากว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของหนังสือบนโลกนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ควรหยิบขึ้นมาอ่านแต่ว่าหนังสือที่นิกกำลังจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยมันคือหนังสือที่คุณไม่ควรจะเฉียดเข้าไปใกล้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามครับ สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth และทุกคนกำลังอยู่กับผมนิกกี้ในรายการมาฟัง สตอรี่ครับผม มาฟัง สตอรี่ในวันนี้เนี่ยเรามีหนังสือจากหลายๆเล่มในประวัติศาสตร์ที่บรรจุข้อความที่ต้องคำสาปหรือมันถูกเขียนขึ้นมาด้วยพลังงานที่ชั่วร้ายไม่ว่าคุณจะชอบอ่านหนังสือหรือว่าไม่ชอบอ่านหนังสือก็ตามครับคุณมีความจำเป็นที่จะต้องรู้จักหนังสือพวกนี้เอาไว้เพราะว่าคุณจะได้อยู่ห่างไกลจากมันครับถ้าหากว่าคุณไม่อยากสัมผัสกับพลังงานในด้านมืดอ่ะ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับและถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่อง Nickymouth ด้วยครับอ่ะถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วนะครับก็เข้าไปพบกับเรื่องราวของปีศาจที่อยู่ในหนังสือกันได้เลยครับ หนังสือเล่มแรกที่นิกจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า The Lesser Key of Solomon หนังสือเล่มนี้เป็นที่รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งว่า Clavicula Salomonis Regis ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยรู้เลยว่าใครเป็นคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้แต่มีการสันนิษฐานว่ามันถูกรวบรวมขึ้นจากนักเขียนหนังสือหลายๆคนในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเจ็ด และมันก็น่าจะถูกเขียนขึ้นก่อนหน้านั้นนานหลายปีมากๆครับโดยทั่วไปเนี่ยหนังสือเล่มนี้ถูกแบ่งออกเป็นเล่มย่อยๆถึงห้าเล่มด้วยกันทั้งหมดเนี่ยมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับเวทมนต์โบราณที่รวบรวมมาจากหลายๆคัมภีร์มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับการอัญเชิญปีศาจเทวดาวิญญาณหรือการร่ายคาถาล่องหนแล้วก็คำสาปรวมถึงการปลุกเสกของขลังครับแต่ว่าที่สยองขวัญที่สุดเลยนั่นก็คือมีวิธีการปลุกปีศาจทั้งเจ็ดสิบสองตนออกมาเพื่อมอบพลังงานชั่วร้ายให้กับผู้ใช้เวทมนต์ครับแต่ขอบอกเลยว่าอย่าทำเด็ดขาดแม้ว่าคุณเนี่ยจะได้มีโอกาสสัมผัสกับต้นฉบับของหนังสือเล่มนี้ก็ตามครับมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนักบวชคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับที่เขาเคยอ่านแล้วก็ทำพิธีการปลุกปีศาจทั้งเจ็ดสิบสองตนในหนังสือเล่มนี้ปรากฏว่าเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานปีศาจที่ชั่วร้ายแล้วก็ยังถูกพวกมันเนี่ยหลอกหลอนในนิมิตว่ากันว่าเขาเนี่ยต้องตกอยู่ในสภาพแบบวิกลจริตหวาดวิตกจนกระทั่งต้องเขียนข้อความที่บอกให้ทุกคนเนี่ยออกห่างจากหนังสือเล่มนี้มีเรื่องเล่าจากคนที่เคยอ่านต้นฉบับของหนังสือ The Lesser Key of Solomon ซึ่งเขาเล่าว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยสามารถพลิกหน้ากระดาษเองและเขายังรู้สึกว่าถูกจ้องมองจากอะไรบางอย่างตลอดระยะเวลาที่อ่านหนังสือเล่มนี้อย่างไรก็ตามครับหนังสือที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ต้นฉบับและนิกเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าอำนาจที่ชั่วร้ายนั้นคงไม่สามารถส่งต่อไป ยังหนังสือที่ถูกพิมพ์ออกมาใหม่ในปัจจุบันนี้ได้ครับหนังสือเล่มต่อมานั้นมีชื่อว่า Voynich Manuscript หนังสือเล่มนี้เนี่ยถูกเขียนขึ้นบนหนังลูกวัว ซึ่งมีจำนวนหน้าทั้งหมดประมาณ สองร้อยสี่สิบ หน้า มันต้องใช้ลูกวัวกี่ตัวในการเขียนหนังสือถึง สองร้อยสี่สิบ หน้า โดยทั้งหมดเนี่ยใช้ลายมือแล้วก็ตัวอักษรที่ไม่มีใครสามารถอ่านออกได้ และที่สำคัญเนี่ยไม่สามารถบอกได้ด้วยครับว่ามันใช้ภาษาอะไรในการเขียน แม้แต่นักถอดรหัสหรือว่านักอ่านมืออาชีพเนี่ยก็ยังต้องปวดหัวในการที่จะพยายามอ่านหนังสือเล่มนี้ ดังนั้นครับจึงไม่มีใครรู้เลยว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันกำลังพูดถึงเรื่องอะไรแต่คุณอยากรู้ใช่ไหมครับ หลังจากที่มีการตรวจสอบคาร์บอนจากตัวหนังสือที่ใช้เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยปรากฏว่ามันมีอายุอยู่ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบห้า แล้วก็สันนิษฐานว่าต้นฉบับของหนังสือเล่มนี้เนี่ยอาจถูกเขียนขึ้นในอิตาลีในยุคเรเนซองส์และถึงแม้ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะมีจำนวนหน้าทั้งหมดเกือบ สองร้อยสี่สิบ หน้า แต่ก็พบร่องรอยของการฉีกขาดหรือว่าการขาดหายไปของบางส่วน ข้อความเนี่ยถูกเขียนจากซ้ายไปขวา แล้วก็บางหน้าเนี่ยเป็นแผ่นพับใช้สีแบบหยาบๆในการวาดภาพประกอบครับ ซึ่งภาพประกอบส่วนมากเนี่ยก็เป็นภาพมนุษย์ สิ่งมีชีวิต หรือว่าพืชแปลกๆในจินตนาการ เอาเป็นว่ามันแปลกมากและพวกเราเนี่ยไม่เคยเห็น รวมถึงสัญลักษณ์แปลกๆทางโหราศาสตร์ ถึงแม้ว่าจะมีการพยายามอ่านหนังสือนี้หลายครั้ง แต่ก็ไม่มีใครสามารถไขปริศนาความลึกลับของหนังสือเล่มนี้ได้ จนมีความเชื่อว่าคำสาปที่ชั่วร้ายนั้นอาจได้รับการปลดผนึก ถ้ามีใครสักคนเนี่ยสามารถอ่านข้อความในหนังสือเล่มนี้ได้ครับ หนังสือเล่มที่สามของวันนี้คือ Grand Grimoire หนังสือเล่มนี้มีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่า Le Dragon Rouge หรือว่ามังกรแดง ถึงแม้ว่าเนื้อหาด้านในเนี่ยมันอาจจะดูตื่นเต้นแล้วก็น่าค้นหา แต่ถ้าคุณรู้ว่าคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นในขณะที่เขาถูกปีศาจเข้าสิง คุณอาจจะไม่กล้าเข้าใกล้หนังสือเล่มนี้อีกเลยครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยว่ากันว่ามันถูกเขียนขึ้นในศตวรรษที่ สิบหก เป็นการสรุปหรือว่ารวบรวมเนื้อหาของหนังสือ The Lesser Key of Solomon ประกอบด้วยเนื้อหา สอง เล่มหรือว่า สอง บทครับ ในบทแรกเนี่ยพูดถึงการปลุกปีศาจขึ้นมาเพื่อรับใช้ แล้วก็การสร้างเครื่องมือเพื่อทำให้ปีศาจเนี่ยทำตามคำสั่ง ในส่วนที่สองนั้นเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับศิลปะของเวทมนต์คาถา มีคำแนะนำที่เกี่ยวกับการทำสนธิสัญญากับปีศาจ แล้วก็การควบคุมปีศาจโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือเหมือนกับในบทที่หนึ่ง ว่ากันว่าไม่ว่าใครก็ตามครับที่สูญเสียคนที่รักไปแล้วก็ทำใจไม่ได้ ก็ใช้เวทมนต์จากในหนังสือเล่มนี้ในการปลุกวิญญาณคนที่รักให้กลับมาครับ อย่างไรก็ตามครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของความดำมืดและถือว่าเป็นหนังสือที่คุณไม่ควรเฉียดเข้าไปใกล้ ไม่ควรยุ่งตลอดกาล หนังสือเล่มที่สี่ เรื่องสุดท้ายของวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า The Orphan Story ทั้งๆที่หนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับปีศาจหรือว่าอำนาจที่ชั่วร้าย แต่นี่กลับรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวที่น่ากลัวแล้วก็ดำมืดที่สุด และคุณเนี่ยอาจจะสัมผัสได้ครับความแปลกประหลาดของมันก็คือต้นฉบับของหนังสือเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นโดยมาร์ติน เดอลีออน คาเดนัส ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันหกร้อย แต่ว่ามันกลับถูกปฏิเสธหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้รับการตีพิมพ์เลย จนกระทั่งปี สองพันสิบแปด หนึ่งพันหกร้อย ส องพันสิบแปด ยาวนานมากเลยเนี่ย ซึ่งเป็นปีที่มันได้รับการตีพิมพ์ครั้งแรกครับ เนื้อหาของนิยาย The Orphan Story นั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กกำพร้า เป็นชาวนาวัย สิบสี่ ปีชาวสเปนที่มุ่งหน้าไปที่อเมริกาเพื่อแสวงหาโชคลาภ ถึงแม้ว่ามันจะฟังดูเป็นนิยายที่น่าตื่นเต้นแล้วก็สวยงาม แต่ว่ากันว่าในเนื้อหาของแต่ละหน้านั้นเนี่ยมันแฝงไว้ด้วยความหมายที่ดำมืด เมลินดาปาลาซิออส นักวิชาการชาวเปรูที่เรียบเรียงหนังสือเล่มนี้ เป็นเวลา สอง ปีกว่าที่จะได้รับการตีพิมพ์เนี่ยมีหลายคนที่มาเตือนเธอว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ถูกสาปและเหตุผลที่ใช้เวลานานในการตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการทำงานกับหนังสือเล่มนี้จะต้องมีอันเป็นไปด้วยเหตุการณ์ที่แปลกประหลาด เช่น คนที่แปลหนังสือเล่มนี้คนก่อนเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ หรือว่าคนก่อนหน้านี้เนี่ยก็ป่วยเป็นโรคที่ลึกลับหาสาเหตุไม่ได้ครับอ่าทุกคนและนี่ก็คือสี่หนังสือนะครับที่เชื่อกันว่ามีความลับดำมืด มีปีศาจหรือว่ามีพลังงานชั่วร้ายลึกลับที่ซุกซ่อนอยู่ในหนังสือ ซึ่งคุณเนี่ยไม่ควรเฉียดเข้าไปใกล้ครับ ไม่รู้ว่าในสี่เล่มนี้เนี่ยเพื่อนๆกับน้องๆกลัวเล่มไหนมากกว่ากัน เอ๊ะ หรือว่าไม่กลัวแต่ว่าอยากเป็นเจ้าของสักเล่ม อ่ะ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นของคุณนะครับ ลงไปในช่องคอมเมนต์นะครับ เพราะว่านิกเนี่ยชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยครับ ใครที่ชอบเรื่องราวลึกลับแบบนี้นะครับ ก็กดติดตามช่อง Nickymouth เอาไว้ แล้วก็อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งนะฮะ เพราะว่าถ้าคุณไม่กดกระดิ่งเนี่ย คุณก็อาจจะพลาดเวลาที่มีการอัปเดตคลิปใหม่ๆของช่องนี้ครับ อ่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ครับผม พบกับเรื่องราวที่ลึกลับหลอนๆ ตำนานดำมืดจากทั่วทุกมุมโลกแบบนี้ได้ใหม่ในวิดีโอถัดไป วันนี้เนี่ยนิกลาไปก่อนแล้วครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ